สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่พาน้อง FC ทุกท่านนะครับมาเปิดราคาหน้าคอกนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็น EP ที่2นะครับผมคลิปที่แล้วนะครับมีนะครับ FC ติดตามนะครับผมมี2สาวน้อยนะครับผมที่เป็นเด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่นะครับผมเพิ่นเลี้ยงงัวนะครับผมเพิ่นก็เลยมีงัวนะครับให้เกษตรกรเฮาหรือว่าผู้อยากจะเลี้ยงงัวได้ลอง
ค่ะ
รับชมแล้วก็ได้หางัวไปเลี้ยงนะครับมื้อนี้ก็มาอีกรอบนึงครับพี่น้องนะครับถือว่าเป็นเรื่องดีครับพี่น้องนะครับเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจนะครับผมวัยรุ่น ยุคใหม่นะครับรู้จักที่จะสร้างอาชีพหรือว่าสร้างแนวทางนะครับในการ เลี้ยงงัวนะครับถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งหลังจากที่เลิกเรียนมานะครับเพิ่นก็มีงัวดีๆครับพี่น้องมื้อนี้มีอีกหลายโตให้พี่ให้น้องหาลองได้พิจารณาเบิ่งนะครับเดี๋ยวให้น้องเพิ่นแนะนำชื่อฟาร์มกับที่อยู่อีกสักรอบหนึงนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำชื่อแล้วก็ฟาร์มแล้วก็ที่อยู่จักหน่อยนะครับผม
ค่ะกะคอกงัวฮ้อยแอนเด้อค่ะ
คอกงัวหอยแอนเนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
อยู่บ้านไหนก็ครับ
อยู่บ้านเล่าหมาค้ำค่ะ
บ้านเล่ามาค่ำนะครับผม
ค่ะ
ตำบลหยังก็ครับ
ตำบลนาภูค่ะค่ะ
หน้าผู้นะครับผม
ค่ะ
นะครับอำเภอย่างศรีสุราษฎร์เนาะ
ค่ะ
จังหวัดมหาสารคามด้วยครับพี่น้องนะครับเบอร์โทรฟาร์มนี่เบอร์ได้ก็ครับน้อง
065ค่ะ
065
328
328
5583ค่ะ
5583นะครับผมแนะนำซื้อหน่อยน้องหยังก็ครับผม
ค่ะ น้องเมยจ้ะ
น้องเมยแล้วก็อีกคนนึงล่ะครับ
น้องไม้จ้ะ
น้องไม้นะครับผมผู้ใดเป็นพี่ใครเป็นน้องครับนี่
เป็นพี่
เป็นน้องค่ะ
เอาอันนี้เป็นพี่เนาะอันนี้เป็นน้องนะครับผมเอานะครับผมมื้อนี้มีจักโตครับที่ให้พี่น้องเฮา
จ้ะ
FC ที่ติดตามนะครับคอกหอยแอนนี่ได้รับชมนำกันมีจักโตครับทั้งเบิดมื้อนี้
ค่ะมื้อนี้มีอยู่6โตวค่ะ
มี6โตครับพี่น้องนะครับเป็นงัวแบบใดแน่ครับผม
มีแม่สาวแล้วก็งัวเพิ่งผสมแล้วก็แม่ท้องค่ะ
เอานะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งตัวที่แรกกันจักหน่อยนะครับผมเอาบัดนี้เบอร์ไล่เลยครับบัดที่นี่
AN
AN
093
093
02524ค่ะ
02524นะครับผม
ค่ะ
นะครับ add ไลน์มาเบอร์นี้ด้วยครับพี่น้องหลายท่านหาว่าเห็น Facebook นะครับ
แอนชลิตาค่ะ เป็นภาษาอังกฤษ
แอนชลิตาภาษาอังกฤษนะครับเนาะเดี๋ยวผมขึ้นเฟซให้ครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
สำหรับผู้ FC อยากจะ add เข้ามาทักทายหรือว่ามาขอเบิ่งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งแม่ที่แรกนะครับเป็นแม่สาวนะครับเนาะ
ค่ะ แม่นี่เป็นแม่สาวค่ะ
อันนี้เป็นงัวแม่สาวนะครับผม
ค่ะ
อายุจักเดือนละครับงัวเพิ่นตัวนี้แม่นี่
19 เดือนค่ะ
19 เดือนนะครับเป็นแม่สาวอายุ19 เดือนส่วนสูง100เท่าใดก็ครับผม
ประมาณ140บวกค่ะ
140 บวกนะครับพี่น้องนะครับผมทับไปครับแม่นี่
ค่ะ ท่านได้ทับค่ะเพิ่นเคยขึ้นแล้วรอบนึงแต่ว่าท่านได้ทับค่ะ
แม่สาวบ้านในทับนะครับขึ้นแล้วรอบหนึ่งครับพี่น้องฟังราคาเปิดนะครับแม่นี่หลายเป็นไหนเนาะครับ
ค่ะ เปิดอยู่49,000ค่ะ
49,000 แม่สาวครับพี่น้องนะครับส่วนสูงประกัน100เท่าไดก็ครับ
ค่ะ 140ค่ะ
140นะครับผมตัวนี้บ่มีตำหนินะครับเนาะ
ค่ะบ่มีค่ะ
ประกันบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องนะสำหรับผู้อยากได้งัว นะครับแม่สาวไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์
ค่ะ
49,000เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ต่อรองได้ครับพี่น้อง
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
49,000 ต่อรองได้นะครับผมมาอุดหนุนน้องเพิ่นจักหน่อยนะครับพี่น้องนะครับพ่อได้ค่าเทอมพ่อได้ค่าไปโรงเรียนนะครับผมเรียนอยู่ม.ใดแล้วครับนี่
ค่ะ ม.4จ้ะ
ม.4นะครับพี่น้องนะครับผู้น้องสาวเดบัดนี้
ม.2 จ้ะ
ม .2นะครับผมเห็นที่แรกนึกว่าคนนั้นเป็นเอื้อยนะครับผมเพิ่นผู้ใหญ่ก็เอื้อยนะครับเอานะครับผมตัวที่2ครับพี่น้อง
ค่ะ
นะครับตัวที่2อันนี้กับแม่สาวหรือเคยมีลูกมาแล้วครับ
แม่สาวคือกันค่ะ
อันนี้กับแม่สาวคือกันประมาณ140บวกครับพี่น้องส่วนสูง
ค่ะ แม่นค่ะ
นะครับทับไปครับแม่นี่
ข้างในทับคือกันจ้ะ
อันนี้กับบ้านได้ทับด้วยครับพี่น้อง
ค่ะ
นะครับเปิดหลายไปไหนครับแม่นี่
เปิด49,000คือกันจ้ะ
49,000ซ้ำกันครับพี่น้องนะครับมักสายสูงใหญ่ตัวนั้นก็เกือบ150นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
หรือมักแบบหนาๆนะครับท้ายกว้างๆอีกแม่หนึงนะครับผมตัวนี้ราคาซ้ำกัน
ค่ะแม่นค่ะ
นะครับ มักแม่ใดก็เลือกเอาครับ2แม่นะครับผมเป็นแม่สาวเด้อพี่น้องเอาไปทับเอานะครับผมแม่นี่ก็บ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีค่ะบ่มีคือกันค่ะ
บ่มีตำหนินะครับผมงัวผูกรามได้นะครับพี่น้องนะครับเชื่อง นะครับยุคอกนี่ฉีดวัคซีนให้บ่ครับ
ค่ะ
วัคซีนฉีดให้ไป
ค่ะฉีดค่ะ
ฉีดให้นะครับผมวัคซีน lumpy skin หรือว่าวัคซีนปากเท้าเปื่อยนะครับผมสำหรับคอกนี่เพิ่นกะว่าเพิ่นดำเนินการให้นะครับเอาตัวที่3เอาตัวไหนครับผม
ค่ะตรงนี้เลยค่ะ
ตัวที่3นะครับผมขยับมาเบิงแดงเข้มๆครับพี่น้องตัวนี้
ค่ะ
แดงโบดนะครับผม
ค่ะแม่นค่ะ
แดงโบดแม่สาวหรือว่าติดท้องแล้วแม่นี่
แม่เพิ่งผสมค่ะ
แม่นี่เพิ่งผสมนะครับเนาะ
ค่ะ
นะครับผสมพอได้ไว้เนาะครับ
อันนี้โค้มโตค่ะ
ผสมจริงนะครับผมพอบรามันแดงเนาะครับเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะบามันแดงค่ะ
ส่วนสูงอยู่ประมาณ100เท่าใดเนาะครับ
ประมาณ138ค่ะ
138 นะครับผมเอานะครับส่วนสูงก็ดีเครื่องโบดนะพี่น้องหางยาวเกือบลากพื้นพี่น้องพัวหางจับลึกพัวหางลงมาจับลึกหูสั่นด้วยครับพี่น้องตัวนี้เป็นลูกผสมบรามัน
ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ
ฟังราคาเปิดนะครับผม
หนูเปิดอยู่55,000ค่ะ
55,000นะครับผมพันรอบไปนี่ผสม
ค่ะ บ่ค่ะเพิ่งผสมค่ะ
เพิ่งผสมไปนะครับผมเอานะครับตัวนี้แม่สาวเลยนะครับเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
แม่สาวยังพ่อได้เคยมีลูกนะครับผมหนาดีครับพี่น้องตัวนี้ นะครับหนาลึกนะครับผมบ้านเฮาก็เป็นก็เอื้นอ้างลึกนะครับผม
แม่นค่ะ
เอาบ่มีตำหนินะครับแม่นี่ 40,000 เท่าไหร่ครับ
ค่ะบ่มีค่ะ 55,000ค่ะ
55,000ครับพี่น้องนะครับผมเอายังต่อรองได้เด้อครับพี่น้องสำหรับผู้หางัวแดงนะครับมักแบบแดงๆบดๆหนาๆจังซี่ล่ะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแม่นี่ก็บ่มีตำหนินะครับผมแม่ที่
ค่ะบ่มีค่ะ
3นะครับเอาตัวที่4ตัวใดเนาะน้อง
ตรงนี้ค่ะ
ตัวที่4นะครับตัวนี้เป็น แม่ออกลูกกระทบหูเสมอปากพอดีนะครับผม
ค่ะแม่นค่ะ
คลิปหูดำโบดนะครับลึกนะครับแม่นี่ สีแดงดีครับพี่น้องตัวนี้ออกแดงเข้มนะครับ เอาเบื้องหางจังหน่อยนะครับทางพี่แม่นี่กับวิตามินเนาะครับเนาะ
บ่มีค่ะบ่มี
ทับไปครับแม่นี่บัดนี้
ทับแล้วค่ะแต่ว่าทันได้ผ่านรอบค่ะเพิ่งผสม
ผสมแล้วนะครับรอบพานรอบกับพอไดอยู่ครับ
ค่ะ โค้มโตคือกันค่ะ
อันนี้ก็ผสมจริงเนาะครับเนาะเป็นพอบามันแดงป่ะครับผม
ค่ะแม่นค่ะ แม่นค่ะบราห์มันแดง
พอบ้านแดงบามันแดงผสมอยู่นี่หรือว่าผสมมาก่อนนี่ครับ
ค่ะ ผสมมาก่อนนี่ค่ะค่ะ
ผสมมาก่อนนะครับตัวนี้ประกันทองไม่ได้เป็นแม่สาวนะครับยังบ่ทันได้เคยมีลูกนะครับเนาะ
แม่นค่ะให้ได้ประกันทองค่ะ
หลายไปไหนครับราคาเปิดไว้
หนูเปิดอยู่59,000ค่ะ
50,000กับอีก 9,000 นะครับ
ค่ะ
เอาราคานี่มีส่งฟรีป่ะครับหรือว่าราคาส่งต่อรองเอา
อ่า ส่งฟรี100 กิโลค่ะ
ส่งฟรี100กิโลได้ครับพี่น้องนะครับผมผู้บ่อยู่ไกลเพิ่นก็ไดิส่งให้100กิโลเพิ่นส่งให้ฮอดคอกคุณละพี่น้อง
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ราคานี่ยังต่อรองได้เด้อครับพี่น้องนะครับผมงัวเชื่อง
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
จับบายได้เบิดครับพี่น้องนะครับเอาไปเกาดีครับยืนนิ่งเลยนะครับผมบ่ดินถือว่า
ค่ะ
งัวมีความเชื่องนะครับสามารถที่จะเอาไปเลี้ยงอยู่บ้านปลอดภัยครับพี่น้องนะครับงัวทรงนี่ก็บ่ตื่นบ่ยานนะครับผมก็ถือว่าเป็นตาเลี้ยงครับพี่น้องงัวเชื่องไผก็อยากเลี้ยงนะครับผมตัวต่อไปตัวไหนครับผม
เชื่องค่ะเชื่องดี ตัวนี้เลยค่ะ
เอานะครับอันนี้ก็แม่สาวนะครับเนาะ
ค่ะแต่ว่าตัวนี้ท้องแล้วค่ะรับประกันท้อง
แม่สาวตัวนี้ประกันท้องเลยเนาะครับ
ค่ะแม่นค่ะ
เป็นท้องแรกนะครับแม่สาวท้องแรก
แม่นค่ะท้องแรก
ประมาณ140เท่าไหร่ครับ
140บวกกูเลยค่ะ
140บวกนะครับผม
ค่ะแม่นค่ะ
ติดท้องก็พอได้อยู่ตอนนี้
โค้มตัวคือกันค่ะ
อันนี้ก็ผสมจริงเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
นะครับผมเอาเป็นพอบามันแดงคือกัน
ค่ะ
นะครับจักเดือนแล้วในท้องบัดนี้
2 เดือนค่ะ
2 เดือนกว่าๆนะครับผม ประกันท้องอัลตราซาวด์เรียบร้อยเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะมีคลิปตรวจท้องค่ะ
140 บวกนะครับใหญ่หนาดีครับพี่น้องตัวนี้นะครับกลุ่มกินหยามาเงยหลายปานไหนครับผมราคาบัดนี้
59,000ค่ะ
59,000ได้งัวแม่ทองประกันทองได้พี่น้องตัวนี้นะครับประกันทองสาวทองแรก
แม่นค่ะ
นะครับเอายกหน้าขึ้นในเบื้องจังน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมขอเบื้องหน้าตรงเพิ่นจังน้อยนะครับ เอาเบื้องหน้าตรงจังน้อยนะครับ เอาตัวนี้ผูกล่ามเลยนะครับเนาะเป็นเชือกนะครับผม
แม่น เดี๋ยว
ตัวนี้กับผมมีตำหนิหม่องใดเด้อครับพี่น้องนะครับผู้สนใจอยากได้นะเพิ่นไปเลี้ยงนะครับตัวนี้เครื่องดำโบดนะครับขอขาหลังก็ดีองศาขาดีนะครับผม59,000เนาะครับเนาะประกันทอง
ค่ะ แม่นค่ะ ประกันท้องค่ะ
นะครับเบิดไปครับผมบัดนี้
ยังค่ะเหลือ
เหลือตัวสุดท้ายบ่ครับผม
โบดค่ะ
สำหรับผู้หาขาวโบดนะครับ เป็นขาวโบดเคยมีลูกมาจากตัวแล้วครับแม่นี่บัดนี้
อันนี้ลูกที่สองในท้องค่ะ
ลูกที่สองในท้องเด้อครับพี่น้องนะครับอันนี้แม่ลูกสองในท้อง
ค่ะแม่นค่ะ ค่ะลูกสองในท้อง
นะครับจักเดือนแล้วครับในท้องมันนี่
3 เดือนสิเขา4 เดือนค่ะ
3 เดือนจะเข้า4 เดือนนะครับผม
ค่ะ
เอานะครับโบดครบเครื่องนะพี่น้องนะครับผม
ค่ะ แม่นค่ะเชื่องค่ะ
เครื่องดำ นะครับคลิปหูดำนะครับกำไลขาดำนะครับชีดกระชับดีส่วนสูงอยู่ประมาณ145บวกครับ
แม่นค่ะ145ได้ค่ะ
145บวกนะครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ติดทองอยู่กับLM201 นะครับผมไอเท่
ค่ะ
สายพันธุกรรมนะครับผม นะครับถือว่าเป็นจากอิสลาฟาร์มเนาะอลิสลาฟาร์มครับพี่น้องนะครับผมเป็นพ่อพันธุ์บรามัน
ค่ะแม่
ผสมวันที่9มีนา65ตัวนี้ประกันทองนะครับพี่น้อง
ค่ะประกันทอง
ฟังราคาเปิดนะครับ ตัวโบสนี่หลายปานไหนครับผม
เปิด59,000ด้วยกันค่ะ
59,000นะครับตัวนี้
ค่ะแม่นค่ะ
145บวกนะครับผมงัวโบดเป็นทองที่2นะครับเนาะ
ค่ะ
ทองที่2ตัวนี้ก็เชื่องดีครับพี่น้อง
เชื่องกันค่ะ
นะครับสนใจกับมาชมตัวจริงบ้านได้ก็ครับ
บ้านเล่าหมักค้ำค่ะ
บ้านเราหมักค่ำตำบลนาภูนะครับ
นาภู ค่ะ
อำเภอ
ยางศรีสุราษฎร์ค่ะ
ย่างศรีสุราษฎร์นะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับผมโทรมาได้เบอร์ได้ก็ครับ
ค่ะ 065
065
328
328
5583ค่ะ
5583ครับพี่น้องนะครับอยากให้เกา
ให้เกา
นะครับเอา Facebook เบอร์ได้ก็ครับ
Facebook แอนชลิตาภาษาอังกฤษค่ะ
แอนชลิตานะครับผม add ไลน์มาเบอร์ได้ก็ครับ
ค่ะ AN
AN
093
093
02524ค่ะ
03524นะครับ
02524ค่ะ
02524นะครับเอาถ่ายคลิปเดี๋ยวให้น้องแอนเอฟแอนน้องออน
ค่ะ
FC จังไว้นะครับว่าอยากให้มาอุดหนุนงัวนะครับผมเอานะครับผมสิออนพี่น้องว่าจังไดเนาะครับผม
ค่ะ ก็ฝากติดตามแล้วก็มาซื้องัวหนูนำด้วยค่ะค่ะ
ครับผมนะครับผมงัวอยู่นี่ก็คือประกันเรื่องตำหนิเนาะครับเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
เรื่องทรงกับทรงให้100 กิโลทรงฟรีนะครับผมใจดีนะพี่น้องแม่ค้าผู้สาวเพิ่นใจดีครับพี่น้องนะครับผมหลายท่านก็อยากจะอุดหนุนน้องเพิ่นให้นะครับได้ขายงัวก็ได้ค่าเทอมแล้วพี่น้องนะครับผม
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
นะครับงัวเพิ่นก็ถือว่าเป็นราคาประหยัดนะครับผมถือว่าเป็นราคาประหยัดนะครับยังลด
ค่ะ
ต่อรองได้อีกนะครับผมของดีมีคุณภาพอยู่นี่ก็เรื่องตำหนิเพิ่นก็รับประกันให้ชัดเจนนะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็จากลาเท่านี้ขอบคุณหลายๆนะครับผม
ได้ค่ะ แม่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ